ค่ะวันนี้พบกับน้องเพลงพิณในเพจลูกชาวนาพาทำค่ะวันนี้เราจะพามาจุดต่อกันนะคะ ปิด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 มันจะวิ่งหนีแล้ว
สวัสดีครับ หลังจากที่เรา เอาต่อมาผูกไว้นะครับมื้อนี้เพิ่นสิพามาจูดต่อ เรียกว่าตีต่อนะครับ เพิ่นทำการจุดไฟ บันไดมาตั้งแล้วนะครับ ดูนะครับนี่นี่คือ การ เอาไฟเผาเนี่ยก็บ่แม่นตายทั้งหมดนะครับเพิ่นก็ ดูแลธรรมชาติ แต่เรามันจะเป็นไปวงเวียนของธรรมชาติของมันเองนะครับ เราอาจต้องอยู่ไกลนิดหนึ่งนะครับ ถ่ายภาพใกล้ๆไม่ได้นะครับ นี่เพิ่นกำลังจุดนะครับเพิ่นกำลังเผา แม่ที่บินหนีได้ก็บินหนีไปแล้วนะครับ การเอาไฟเผาก็บ่ว่าตายทุกตัวนะครับ เทคนิคการทำงาน เฉพาะ ผู้ชำนาญการนะครับต้องการมีการฝึกฝนมีการถูก สอนกันมาตาม รุ่นนะครับอ่าเพิ่นกำลังขึ้นนะครับ ขณะที่ต่อกำลังบินอยู่นะครับเพิ่นกำลังขึ้นไป เพิ่นเอาลงมาแล้วนะครับ นี่พื้นที่อยู่ข้างสระนะครับในเรากำลัง ผมไปนั่งอยู่ฝั่งหนึ่งของสระนะครับ ซูมลงไปไกลนิดนึง ภาพมันไกลอาจจะเบลอนิดนึงนะครับ นี่เป็นเทคนิควิธีการสำหรับผู้ชำนาญการโดยเฉพาะนะครับผู้ชำนาญงานนะครับ ผมหลบอยู่อีกฝั่งหนึ่งของสระนี่ก็มีแมง ตอบิน มาตลอดนะครับบินข้ามไปตลอด ต่อวัฏจักรของต่อนะครับไอ้เมื่อถึงหน้าหนาวนะครับอากาศเย็นๆมันก็สิเริ่มตายของมันเองโดยอัตโนมัติโดยธรรมชาติของต่อนะครับ ถึงเราบ่จูดบ่กินมันมันก็ถึงฮอดเวลาหน้าหนาวมันก็สิตายของมันเองนะครับ เพิ่นได้ไปแล้ว เพิ่นกำลังเดินจากพื้นที่นะครับ แสดงว่า เรียบร้อยนะครับกำลังเก็บ ของนะครับ แม่ต่อเดี๋ยวนี้ถ้าอยู่ตำแหน่ง ห้างก็ยังคงบินกันเต็มเลยนะครับ อ้าวเรียบร้อยเพิ่นไปแล้วเราไปดูผลงานกันนะครับ นะครับ หลังจากเพิ่นได้มาเดี๋ยวไปดูเดี๋ยวไปดูดูก่อนนะครับ ดูก่อน นะครับทีมงานเพิ่น ผู้สำรองผู้เตรียมพื้นที่นะครับ นี่คือกำลังต่อกับป้าแหลมนะครับ อ่าแล้วไปดูกันว่าจะได้เยอะไม่เยอะนะครับว่าจะได้หลายว่าหลาย
นะคะ หลังจากที่เราจูดต่อมาได้นะคะ นี่ค่ะ
เป็นไหน เป็นแบบไปแล้วไปแล้ววันนี้
ใหญ่มากเลยค่ะ อยู่ในกระมังก็มีนะคะนี่ค่ะ
ได้อยู่สักสองโล
ได้อยู่สองโลเลย
ต่อไปเราจะไปทำอะไรเป็นไปนึ่งบ่ลูกเนี่ย
ใช่ค่ะไปนึ่ง
เดี๋ยวเราก็จะไปนึ่งก่อนเรามาดูผลงานกันหลังจากนึ่งเสร็จนะครับ ครับนี่คือตัวตัวตอนะครับ
ก็ภาษาพูดอีกแล้วทางนี้ป่าเนาะ
ตัวตอที่เอาคุณลุงเพิ่น
แม่ระวังต่อยปากนะคะ
อันนี้ เพิ่นจะกินตอตัวมันเป็นให้เบิ่งนะครับ เอาดึง
กินแม่โดนบินมากินนี่เลยบินกินกันแบบ
โอ้ บินมาเมื่อกี้นะมันจับมาโมงเขากลับเลยนะครับ แซ่บเสยมันว่า เอา
ที่เราเอาไปนึ่งมาแล้วนะคะ
นั่งก็มาปั่นต่อแล้วไปหาเอาไหมแล้วปลาแรงก็ได้
ก็ได้มาแล้วนะคะนี่ค่ะ ก็เกือบครึ่งนะคะ
เออจะไปกับประวัติก็ได้
นะคะ นี่ค่ะ
ป้านี่ใส่ถุงมาเนี่ย
นี่
มาถุงไหม
ตัวหนอนๆนะคะ
โอ้ยกูเป็นห่วงละ
ในนี้ยังเหลืออยู่นะคะนี่
กูเป็นห่วงอันนี้แหละนี่
มาได้เอาไป
มาได้กินแล้วนี่เอออีหลี
นี่นะคะนี่
ไปไป
หาถุงมาปั่นเพราะเอาไปเอานะหรอก
<laughs> อร่อยมากเลยค่ะ
ตัวนี้ผมอยู่ทางนั้นนะ
อืม อร่อยมากค่ะ นี่นะคะ แล้วก็ต้องบีบอันนี้ออกก่อนนะคะนี่ขี้ดำๆมันนะคะ นี่ ต้องบีบออกก่อนนะคะ ทิ้งไปเลย แล้วเราก็กินพวกนี้ค่ะ อย่างนี้เลยนะคะ สำหรับคลิปนี้ขอจบลงเท่านี้นะคะ อย่าลืมกดติดตามเพจลูกชาวนาพาทำและช่อง YouTube เพลงพิณลูกชาวนาพาทำด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ